โอเคฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาว biker <laughs> วันนี้มีทริปนะครับ โอ้ขาก็ไม่ถึง มีทริปไประยองนะฮะ มากัน3คันนะครับ วันนี้มี MT07 บาส MT07 แล้วก็พี่บิ๊ก MT09 นะครับ เอาแล้วเอาแล้วตั้งแต่ยังไม่ไปไหนแล้วเอาแล้วเปิดคันเร่งแล้วจะไปปั๊มไหนอะ โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวเสพ อรรถรสในการขับรถนะฮะ หาปั๊มก่อนนะทุกคน เป็นการ ออกทริปวันสุดท้ายนะครับ ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำงานกันนะฮะ ว่าจะไป หาดแม่ลำพึงกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนั่นเพื่อน หยุดยาวมาตั้งแต่ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะ เป็นวันหยุดยาว ของประเทศไทยนะฮะ ก็เลยได้มีโอกาสออกมาขับรถเล่นกันนะครับ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ บาสด้วยนะ บาส MT07 นะครับวันคล้ายวันเกิดเขา เดี๋ยวไปเลี้ยงกาแฟแล้วกัน <laughs> โอ้ข้างหน้ามีกลุ่มเมฆใหญ่นะ เอาไงดีวะ ตกไหมนี่ เกียดล้างรถ ตอนนี้หิวน้ำมากเลย หาปั๊มก่อน ไม่ไหว แดดแรงครับคอแห้ง อากาศอย่างนี้แบบมันคอแห้งอ่ะมันร้อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับ พร้อมแล้วนะฮะ นำทีมโดย Big Biker ติดตามพี่แกด้วยนะทุกคนเพิ่งทำ YouTube เพิ่งลงได้ไม่กี่คลิปหรอก ใครก็ถ้าใครแบบอยากดูสไตล์การขับ 09 นะฮะ ช่อง Big Biker Channel โอ้ ไปครับไปพร้อมทุกคน กินน้ำเรียบร้อยเติมลมยางเติมน้ำมันเรียบร้อยฮะ <coughs>
ทำไปทำมานี่ รถผมเสียงเหมือน MT-07 เลย ปิดช่องลมก่อน
Okay, let's go.
ยกทุกซอย ยืนพื้นสัก105แล้วกันนะฮะประหยัดน้ำมันด้วย ขับเร็วไม่ดีเปลืองน้ำมัน อันตรายด้วย บอกตัวเองนะ <laughs> นี่ตั้งแต่ได้รถมานี่เพิ่งจะมีทริปแค่ไม่กี่ครั้งเองนะ วันผมอะ แต่ปัญหาหลักๆคือเวลานะผม ไม่มีเวลาออกมา หาพักพวกเลยครับ พี่แกก็ชวนก็ถามนะว่าจะกลับมาวันไหน ออกทริปกันวันไหนผมก็ หายากครับเวลาแล้ว เราก็ต้องทำงานอะเนาะ ทำงานหาเงินนะ เดี๋ยวเราจะไปเส้นบ้านฉางนะทุกคน เส้นนี้ก็ลูกเสือดุนะ แถวไฟแดงอะ ลูกเสือดุ ถ้ามีไฟแดงก็จอดไกลๆหน่อย อย่าไปอยู่ไฟแดง อยากสนุกอยากเท่ แลกมาด้วยความลำบากนะครับ เฮ้ยอะไรวะ รถติดอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเรียบร้อยเลยมีด่าน อ๋ออุบัติเหตุอุ้ย เละเลย ขอให้ คนปลอดภัยนะครับ อุบัติเหตุทางท้องถนนนะเมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่พื้นที่บ้านฉางนะทุกคน ก็จะ แออัดนิดนึงนะเดี๋ยวพ้นตรงนี้ไปก็รถน้อยแล้วแหละ หาเกียร์ว่างไม่เจอโอ้ย โอ้ย <laughs> หาเกียร์ว่างไม่เจอ นึกว่าด่านเมื่อกี้ <laughs> เย้ยตก
เข้าสายแล้วกับพี่บิ๊กอ่ะเข้าสายรอแล้ว
แม่งเอ้ยเสียววับเลย
ตกใจเลยอ่ะ
ไปกันเลยไปกันเลยเงี้ย โอ้รถพี่บิ๊กแบบ แต่งโคตรเยอะ เดี๋ยวว่าจะรีวิวรถแกอยู่ เผื่อเป็นแนวทางให้ใครนะฮะว่าอยากแต่ง MT-09 นะ นี่ตาบาสนี่ก็จะมา จะออกแต่งไปทาง touring แล้วเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนแนวแล้ว
นึกว่าด่านเมื่อกี้
เห็นแล้วเสื้อ เทาเดินไปแล้ว
<laughs> นึกว่าจะโดนซะแล้ว ดูรถแกดิโอ้โห ใส่เต็มเลยล้างมาเอี่ยมกิ๊บเลยอ่ะ เพิ่งไปโดนฝนกันมาแกล้างโคตรเร็วเลยนะ ของแต่งก็โอ้โห แต่งแบบแนวแบบว่าคุมโทนนะแดง แดงเขียวดำว่าอะไรนะสีเขียวเลมอนนะ โอ้ยร้อนร้อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ถนนเส้น36แล้วกันนะ ตรงนี้มันยังไม่โล่งเท่าไหร่ ไปฮะเจอกัน
ตอนนี้ผมมานี่ผมใช่ว่าจะจำทางได้นะ ไม่ได้มานานแล้วระยอง หลายปีแล้ว ไม่ได้มาเส้นนี้ก็นานอยู่ ปกติจะให้ฟอร์ดนำไง วันนี้เจ้าฟอร์ดไม่ว่างนะ มันต้องออกซ้ายอะตรงไหนอะจำไม่ได้แล้ว น่าจะไปเส้น36ตรงไปก็ได้นะแต่ไฟแดงมันเยอะผมไปทางนี้ดีกว่า แล้วก็ตรงไป จริงมันก็ไปเส้นนั้นได้แหละแต่รถมันเยอะขับไม่มัน นี่ละเราออกสู่เส้น36แล้วนะทุกคน ถ้าเกิดว่าตรงนั้นไม่มี เมฆฝนนะผมก็จะมาฝั่งนั้นแหละอ้อมแล้วก็คือมาทางนี้เลยอันนี้คือมันอ้อมมา แต่ก็ไม่อยากเปียกนะ ก็เลยอ้อมมานี่ ยังไงเนี่ย โอ้รถแอบเยอะไปนิดนะนี่ เนี่ยเมื่อกี้ถ้า ตรงเมื่อกี้ถ้าขับมาเร็วแล้วรถที่แบบหน้าเบานะไม่มีกันสะบัดอ่ะ สายได้เลยนะหน้าสายได้เลยเมื่อกี้ เพราะว่ามันเป็น เนินหลุมแบบยุบลงไปลึกมากอ่ะ ผมต้องแบบ กระดกก้นขึ้นอ่ะ ถ้านั่งติดเบาะนี่คือเด้งแน่นอน ขับรถต้องมีเทคนิคนะฮะ เซ็นทรัลระยองนะครับ จริงนะไฟเส้นนั้นก็ถึงไปแล้ว จะอ้อมมาทำไมวะ แต่มันไม่มีไฟแดงไง ขับชิวๆ สงสัยน้าก็ชอบ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ลอดใต้สะพานแล้วก็ตรงยาวเลยนะ เสร็จแล้วก็ สุดซอยมั้งสุดซอยแล้วเลี้ยวขวาอีกทีนึงแล้วก็ย้อนกลับไป ผมทำไมไม่ไปทางนู้นแต่แรกวะ โอ้รถบัสอะไรเนี่ยไม่พ่อคุณ โอ้โห ดีนะไม่เหยียบไปเหยียบวัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ย น้องๆนะทักทายทักทาย ทำไมมันไม่ติดไฟแดงวะ ไฟแดงนานๆอ่ะผมจะดูแมพโอ้ไฟแดง145วิ อะไรเนี่ย เยอะสุดในโลกชิบหายแล้ว อะไรวะ
เบาๆนะเดี๋ยวเขาได้ยิน เดินมาทำไมอ่ะ เรียกเฉย โห ลงไงวะเนี่ยขึ้นได้ลงไม่ได้เลย เออ โอเคโดนกัน กะจะมาเที่ยวเล่นๆนะครับโอ้โห โอ้เข็นรถเหนื่อย โดนจนได้ ไฮไลท์เลยสีสัน แปลก ขับรถออกทริป อาทิตย์ไหนนี่ต้องมีสักทริปที่โดน ไม่เป็นไรเรายอมรับผิดนะฮะเราไม่เถียงไม่ดื้อนะครับ เด้ถึงแล้ว ร้อนเหนื่อย นี่ไงเจอแล้วทุกท่านที่จอดรถมันจะอยู่ทางขวาอยู่ตรงไหนนะ
โคตรทุกข์เลย ทั้งปีดวงดีที่สุดก็วันนี้แหละ
โอเคทุกคนถึงแล้วเดี๋ยวขอไปนั่งกินกาแฟก่อนนะวันนี้ก็ คนก็เยอะอยู่นะ ไปละเจอกันครับ